ค่ะมาที่จังหวัดพิจิตรนะคะที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นรายการนะคะว่ามีมติผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า ค่ะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจิตรนะคะมีมติผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะให้สามารถจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มได้ไม่เกิน หนึ่งพัน คนนะคะและเดินทางเข้าจังหวัดพิจิตรได้โดยไม่ต้องกักตัวค่ะ ที่ห้องประชุมหลวงพ่อเพชรนะคะศาลากลางจังหวัดพิจิตรนายนายชนกมากพันธ์พร้อมด้วยนายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจิตรเพื่อกำหนดมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยที่ประชุมค่ะมีมติผ่อนคลายมาตรการในพื้นที่จังหวัดพิจิตรคือให้สามารถจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันไม่เกิน หนึ่งพัน คนได้แล้วนะคะเว้นแต่การจัดตามประเพณีนิยมสามารถจัดกิจกรรมได้และต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอนะคะการจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภทให้สามารถจัดกิจกรรมได้ร้านอาหารสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติสถานที่เล่นสนุกเกอร์สนามชนไก่ที่ถูกต้องตามกฎหมายต้องยื่นคำขออนุญาตจากอำเภอก่อนเปิดดำเนินการและต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด การเดินทางเข้าจังหวัดพิจิตรสามารถเดินทางเข้ามาได้โดยไม่ต้องกักตัวแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ต้องรายงานตัวต่อกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนหรืออสมเพื่อจัดทำฐานข้อมูลของผู้ที่เดินทางเข้าพื้นที่ค่ะ
ทั้งนี้นะครับคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็เน้นย้ำครับให้ประชาชนปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกจากบ้านนะครับมีการเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆปฏิบัติตามหลักในการป้องกันโควิด สิบเก้า แบบครอบจักรวาลเขาบอกแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นการผ่อนปลนมาตรการต่างๆครับให้สามารถที่จะจัดกิจกรรมทางสังคมได้นะครับภาคของเศรษฐกิจเนี่ยจะได้กลับมาหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่
ถ้าป้องกันโรคอย่างเดียวแล้วก็ภาคเศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้เลยเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะได้รับผลกระทบเขาก็พยายามดูสถานการณ์ให้ควบคู่กันไป
ใช่ ค่ะ
ถ้าสมมติการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยลดลงนะฮะก็จะสามารถผ่อนคลายกิจกรรมต่างๆได้มากขึ้นดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่าเราช่วยกันนะทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่รวมถึงสวมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันตัวเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
นะพอจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงลดลงลดลงกิจกรรมต่างๆที่จะเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยก็จะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ค่ะ